สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok New Force กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะก็จะมีกิจกรรมในส่วนของแฟชั่นสัตว์เทพนะครับ อันนี้นะก็วนมาให้เราเปิดอีกครั้งหนึ่งนะก็มี2ตัวนะครับ ก็คือเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับ กับกวางเนาะกวางเมตตานะครับของแฟชั่น2ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีทหารชิงสมบัติด้วยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้นะเราก็จะมีในส่วนของรางวัลที่เราได้มานะครับ จากกิจกรรมในส่วนของการเปิดตัวละครจิตเทวะตึงนิรันดร์ใต้เกี้ยวนะอันนี้เราได้ในส่วนของแฟชั่นเข้ามานะครับ แล้วก็อันดับในส่วนของ เหวมังกรเร้นกายนะครับ ก็เราได้อันดับในส่วนของด่านเนาะอันนี้มานะครับอันดับที่2นะครับ แล้วก็อันดับในส่วนของ เทพิทักษ์เนาะเหมือนตีบอสเนาะตีบอสมาเราก็ได้อันดับที่1มานะครับ แล้วก็ในส่วนของอันดับพลังนะค่าพลังดาบนะครับ ก็คือรวม7รวม14วันนี่เราก็ได้อันดับที่1นะครับ นี่มานะครับ เราก็รับเลยแล้วกันนะ แล้วก็อันดับจิตเทวะนะครับ เราก็ได้แฟชั่นอันนี้มานะครับ ได้หลบหลีกเพิ่มอีก 5% นะครับ อันนี้ผมคิดว่าค่าพลังมันน่าจะเพิ่มประมาณ50ล้านเนาะ50 ล้านนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ผมก็รับด่วนมาเลยนะฮะรับด่วนมาเรียบร้อยนะครับ ได้รับฉายามาด้วยนะครับ ก็ได้มานะฮะเห็นป่ะเพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณ เกือบ100 ล้านได้เลยนะ <laughs> นะฮะแล้วก็ยุทธเวทนะครับ ผมอัปเดตยุทธเวทนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของยุทธเวทของผมเนี่ยในไอครั้งที่2ของเหมังกรเร้นกายนะครับ ในส่วนของทุติมอซุนเช็คนะครับ ยุทธเวทของผมนะ ก็ เต็มแล้วนะครับ ยุทธเวทก็เลเวลตันที่เลเวล300เนาะแล้วก็ระดับดาวที่20นะครับ ตันเรียบร้อยนะ แล้วเรามาดูในส่วนของตึงนิรันดร์ใต้เกี้ยวกันนิดนึงนะครับ ว่าเราจะสามารถเพิ่ม ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้นะเราก็กดอีกอันนึงนะเป็น10ดาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวเพิ่มอีกเดี๋ยวมีอีก3อันเนาะ ก็สามารถที่จะเป็นระดับ11ดาวได้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันใช้เยอะแหละนะครับ แต่อย่างเช่นทุลีมอซุนเช็คเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยผมประมาณสัก 17-18 ดาวมั้งนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็เพิ่มมา 20 แล้วก็บวกในส่วนของตึงนิรันดร์ใต้เกี้ยวมานะครับ เป็น 10 แล้วนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ ครั้งหน้าผมคิดว่าตึงนิรันดร์ใต้เกี้ยวน่าจะ 20 ดาวเนาะหวังว่านะครับในส่วนตรงนี้นะ ก็ตอนนี้เราก็พัฒนาตัวละครมาเกือบจะ 20,000 ล้านแล้วนะครับ ก็เยอะทีเดียวเนาะ นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาเปิดในส่วนของปลากันนิดนึงนะ หวังว่าปลาจะอะไรนะ ไม่การันตีเนาะนะครับ แต่การันตีไงก็ผมคิดว่าทันแหละนะครับ ผมกดเลยแล้วกันนะสำหรับปลานะ นะครับ เพราะเราตั้งเป้าไว้นะว่า ในส่วนของปลาเนี่ยนะครับ เราจะทำในส่วนของปลาปีศาจเกี้ยวกาดนะฮะระดับตำนานนะให้ได้4ดาวเนาะนะฮะ โอ้โหไม่มานะฮะไม่มาไม่เป็นไรครับกดไปแล้ว <laughs> นะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรละนะฮะตอนนี้ และแน่นอนครับอีกวันหนึ่งเนาะอีกวันนี้มั้ง นะครับเปิดการแข่งขันนะเราจะมาต่อสู้กันอีกแล้วนะในสมรภูมิรบ9แดน นะครับในส่วนตรงนี้เลยนะผมอัพไปก่อน นี่ฮะ โอ้โหอีกนิดเดียวเนาะเราต้องมาสู้กันนะอีกไม่กี่นะนี่กี่ชั่วโมงนะเราก็จะมาต่อสู้กันแล้วนะผมไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ต้องผ่านรอบแรกให้ได้ก่อนนะครับในส่วนตรงนี้โอเคก็เราก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเราก็ มาอัปเดตนิดนึงนะว่าได้รางวัลอะไรยังไงบ้างนะครับในส่วนตรงนี้นะ ค่าพลังก็ใกล้ที่จะ 20,000 ล้านเข้ามาอีกแค่ไม่ไกลเกินเอื้อมนี้นะประมาณ200กว่าล้านเองเนาะก็น่าจะอีกนิดเดียวอีกใจเดียวนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้มาอัปเดตแค่นี้นะฮะ พบกันใหม่ครั้งหน้าอะไรเงี้ยนะครับสวัสดีครับ